วันนี้จะมาสอนการทำ explode view นะครับ ของโปรแกรม SolidWorks ขั้นแรกนะครับ โหลดชิ้นงานเข้ามาก่อนครับ ชิ้นงานที่เราจะ explode วันนี้คือด้านล้อหน้าของด้านจักรยานนะครับ ไปที่คำสั่ง feature assembly ไปที่คำสั่ง explode view นะครับ เลือกนะครับ เลือก มันจะมีคำว่า auto space component after drag นี่หมายความว่ามันจะจัด space ให้เราเองนะครับ อัตโนมัติ ซึ่งบางทีก็ดี บางทีก็ไม่ดีนะครับ แล้วแต่ แต่วันนี้ผมจะไม่ใช้แล้วกันนะครับ ขั้นแรกเราเลือกชุด ให้เลือกเป็นชุดๆไปนะครับ เป็นกรุ๊ปๆว่าจะเอาอะไรแยกออกก่อนออกหลัง เพราะเดี๋ยวมันจะมีการทำแอนิเมชันได้ แล้วแอนิเมชันก็จะทำตามกรุ๊ปที่เราได้ทำมา ผมก็จะเลือกกรุ๊ปด้านบนก่อนนะครับ คือพยายามทำให้เป็นชุดๆ แล้วก็ไปแยกทีหลังนะครับ เป็นกรุ๊ปๆใหญ่ๆก่อน อันนี้ผมเลือกกรุ๊ปแฮนด์ก่อน แล้วก็เลือก direction นะครับ ตรงนี้ถ้าให้ขึ้นด้านบน ก็ apply นะครับ อันนี้รู้สึกมันจะลงด้านล่าง แล้วก็กด reverse direction นะครับ มันจะมีลูกศรตรงนี้นะครับ เราก็ลากขึ้นไปได้ เราจะให้เอาสูงสักเท่าไหร่ ก็เอาตามใจเรานะครับ ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวใดๆทั้งสิ้น แล้วแต่เรา ขั้นต่อมาพอเสร็จแล้วครับ เลือกคำสั่ง done นะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆทำไป apply นะครับ เนี่ยขึ้นไป ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ done ต่อมาเลือกเป็นกรุ๊ปๆนะครับ จะให้อะไรอยู่ด้วยกัน ให้อะไรอยู่ในระนาบเดียวกัน ก็เลือกให้เป็นกรุ๊ปๆไปนะครับ direction ก่อน apply ลักษณะนี้นะครับ ก็ done ถ้ากด apply ไปอีกทีนึงก็ไม่เป็นไรครับ จริงๆ ไม่ได้อะไรมาก แต่อย่ามากดตรงนี้แล้วกัน ติ๊กถูกปุ๊บจะออกจากคำสั่งเลยครับ จะเสียเวลานิดนึง ก็ไม่มีอะไร ก็แค่เข้าใหม่ แต่จะเสียเวลาครับ แล้วถ้าเกิดความสูงไม่ตรง ไม่ตรงตามที่ต้องการนะครับ เราก็สามารถแก้ได้เหมือนกัน ที่ขึ้นไปตรงนี้ครับ เป็น group explode step ตรงนี้ครับ เรา step ไอ้ตรงนี้จะปรับ 3 ใช่ไหม มันจะ render สีให้ เราก็ดูว่าสีอยู่ตรงไหน สีอยู่นี่ใช่ไหม แล้วก็ลงมา แบบนี้นะครับ แก้ไขได้ แต่จริงๆแล้วถ้าเราลากขึ้นและลากลงเนี่ย มันจะเป็น2 step นะครับ เดี๋ยวจะดู คือพยายามให้เป็น step ออกมาเป็น step 1 2 3ในเวลาแอนิเมชันจะออกมาสวยนะครับ จะออกมาดีเป็น step step นะครับ อันนี้ผมก็เลือกขั้นต่อไปเลือก direction นะครับ สูงไป นะครับ ก็ดันไว้ก่อน แล้วก็ไป แก้ไข step อื่นนะครับ ลักษณะนี้ โอเคนะครับ แก้ไขเป็น step step แบบนี้นะ แล้วก็เลือกนะครับเลือกล้อและยางนะครับ เลือก direction นะครับ apply นะครับ กด reverse นะ done นะครับ เดี๋ยวไปแก้ไขนิดนึง explode step เราจะเลือก explode ผมจะแก้ไขตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ค่อยแก้ไขไป ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเหลือด้านบนที่ยังมีองค์ประกอบกันอยู่นะครับ เราก็เลือกเป็นกรุ๊ป เลือก direction นะครับ done นะ Reverse ก็ดันนะครับ ลืมยางไปหน่อย จริงๆแล้วยางนี่จะเอาออกหรือไม่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา เป็นลักษณะการโชว์มากกว่าครับ โชว์การประกอบ ซึ่งเวลาเขาทำแอนิเมชันเนี่ย เขาจะทำแบบ จากหลังไปหน้านะครับ มันก็จะ ย้อนจากไอตัว หลังสุดที่เราทำ ไปถึงหน้าสุดที่เรา explode เลือกนะครับ จักรยานนี้เป็น ลักษณะของโมเดลนะครับ อาจจะมีสกรูไม่ครบบ้าง ในบางที่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากเห็นแอนิเมชันเราก็มานี่ configuration นะครับ คลิกขวา animate collapse นี่ จะเห็นว่ามันประกอบกันแบบนี้นะครับ ลองดูใกล้ๆนะครับ จะประกอบจากหลังไปหน้านะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ